นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 ปีขาน วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีโทนดำสีม่วงแก่ ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงคือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นทับทิม พลอยสีแดงหินสีแดงนะครับเด็กเกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำสอสลาสอบอฤษีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคูก เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำสระทุกตัวและออ่าง Mindset วันนี้ ท่านพุทธทาสภิกขุกล่าวว่าการกระทำของตนเองยังมิได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไรกับการกระทำของคนอื่นนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ